ใส่บาตรตอนเช้าดีต่อใจได้อานิสงส์เก้าประการ ข้อแรกเป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย มีชื่อเสียงดีงาม เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และเมื่อตายแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ข้อที่สองการใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ข้อที่สามเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียว บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น ข้อที่สี่เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวันกุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ห้าเพื่อการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ข้อที่หกเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้ เพื่อความงดงามและเป็นเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ ข้อที่เจ็ดเป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป ข้อที่แปดเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร และข้อที่เก้าการใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตรจะเกิดพลังแห่งความสามัคคีขึ้น